สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ สวัสดี FC แฟนคลับ ทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม ตอนนี้บรรยากาศที่โคกหนองนานะฮะ โคกหนองนา ฝนตกเพิ่งหยุดนะ น่าจะเพิ่งหยุดนะครับ ยังเปียกๆอยู่เลยนะครับ ถนนยังเปียกๆอยู่เลย ปลาฟื้น ปลาฟื้น ปลาฟื้นนะฮะ ปลาฟื้นก็อยู่ ประจำการนะครับที่ร้านนะครับ ก็ทีมงานของลุงช่างป้าสวนผักก็เดินทางไปที่พิษณุโลกนะ ก็อนุโมทนาบุญนะ แม่สวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้ ไปไสเนี่ย
ค่ะกลับบ้านแล้วอยู่กับพ่อฟื้นนั่นแหละค่ะ
เมือหรอ โอ้ อาคำใสกลับบ้านแล้วนะฮะ โอ้ ป๋า ป๋าสวัสดีครับป๋า โอ้ สวัสดีครับป๋า
จุ๊บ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 เสียงรถใจเอ็มเท่ว่ะ
<laughs>
นึกว่าไปนกเขา
ไม่ได้ไปครับ เลิกงานค่ำกะ ฟังข่าวบ่
กินข้าวละ
เรียบร้อยแล้วครับ
หมวกอยู่น้ำมันนั่นแหละ อยู่เท่านี้ละ
มาดูแลซอยกัน นี่ครับป๋านะฮะ
มาช่วยกัน
ป๋าพันเมื่อหรอบ่
เมื่อแล้ววันที่5พลมาน่ะ
อ๋อ เห็นแวบๆว่ามาแล้ว อันกลับไปอีกแล้วเนาะ วันที่ 5มาไหม
มาใหม่นอนคืนหนึ่งบ่มาเนี่ย
อ๋อ นอนคืนหนึ่ง
นอนคืนหนึ่งแล้วก็ มื้อเช้านี่ตัวกลับมื้อเช้า
กลับมื้อเช้านี่เนาะ โอ้ บ่ได้พ้อกันเลย พ้อกันที่วันที่ 5เนาะ ฝนหัวเซาบ่เนี่ย คือเปียกๆอยู่เนาะ
ฝนตกแห้งอยู่ได้
อุดรก็ตกเอื้อน
บ่แม่นมื้อเช้าเนี่ยกลับหัวค่ำเมื่อวานนี้
อ๋อ นี่ เราเบิ่งบรรยากาศก่อนป๋า
เอาตามสบาย
ครับผม นี่ครับ ป๋าฟื้นนะฮะ ก็ ดูแลความเรียบร้อยนะครับ อยู่ที่ทุ่งนานะครับ มีคนอยู่เยอะนะฮะ อยู่เยอะ นี่เอ็มก็มาเสริมกำลังนะครับ มาเสริมกำลังอีกหนึ่งคน นี่บรรยากาศนะครับ ช่วงกลางคืนนะครับ บางปู่ สวยงามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นทางเพจนะครับ MU9 นะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ MU9 Channel นะครับผม ปักหลักนะครับ ปักหลักอยู่ที่ทุ่งนานะครับ ดูความเรียบร้อยความสงบนะ ก็มาเดินตรวจการนะครับ รอบดึก พี่หนึ่งก็อยู่นะ พี่หนึ่ง นั่งอยู่ในครัวนะครับ เห็นแอดหนึ่งเนี่ย น่าจะกินข้าวอยู่มั้ง แอดหนึ่ง บรรยากาศสดๆนะครับสดๆ ที่ นาลุงช่างนะครับผม อ๋อฝนตกนะครับฝนตก พี่น้องนะ เช้าบรรยากาศน่าจะดีนะเดี๋ยวพามาดูนะวันนี้ดูบรรยากาศกลางคืนไปก่อนนะครับ มีองค์ปู่ยามค่ำคืนนะครับ เช้านี่โอ้หมอก สวยๆแน่นอนนะครับ หลวงปู่ปาริจิตนคราชนะครับผม ส่วนทีมลุงช่างนะครับพรุ่งนี้ก็จะทำบุญใหญ่นะครับที่วัดโคกสมอนะครับอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูไลฟ์สดนะครับหรือว่าทำคลิปนะกับ YouTube ที่ตามไปด้วยนะครับ ขอฝากเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับผมเดินทางไปทั้งไปและกลับด้วย ความสวัสดิภาพนะครับโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ เดี๋ยวทางนี้พวกเราจะดูแลเองนะแล้วถ้ามี เหตุการณ์หรือว่ามีอัปเดตอะไรนะที่ทุ่งนาก็จะเก็บบรรยากาศมาฝาก FC แน่นอนนะครับผม โอ้บรรยากาศสุดยอดครับผม ป่าฟื้นนะก็นั่งอยู่ร้านเมื่อกี้ป้าอำใสนะป้าอำใสก็กลับบ้านละ อัปเดตสดๆเรียวๆนะฮะอัปเดตสดๆเรียวๆ สำรวจพื้นที่หน่อยนะ ขออนุญาตสำรวจพื้นที่หน่อยก็ ไลน์บอกลุงช่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ไลน์หา ไลน์ส่วนตัวเรียบร้อยลุงช่างก็ตอบกลับ เรียบร้อยแล้วนะครับว่า จะมาอยู่ที่ทุ่งนานะครับ ดูแล ความเรียบร้อย ให้กับพื้นที่ทุ่งนาระหว่างที่ทีมลุงช่างไปทำบุญนะครับมาสมทบนะครับ YouTube ที่อยู่ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อฟื้นนะฮะ พ่อฟื้นยาชิ เนาะที่เห็นอยู่ตอนนี้ ป้าใสนะครับ ประมาณนี้นะบรรยากาศ เดินไปทางบ้านลุงช่างเลยนะ จะมาอยู่เป็นเพื่อนเด็กๆนะเด็กๆก็อยู่ในบ้านนะครับโมโนม โมโนม โมโนโอ้บรรยากาศ เสียงกบเสียงเขียดได้พ่อพี่น้อง คิดฮอดบ้านเลยนะครับ FC ทางไกลนี่คิดถึงบ้านเลยอะ ดูบรรยากาศ รถป้าคำใสนะจอดอยู่นั่น ห้องมนโอมนะห้องมนโอมก็ รอการอัปเดตต่อเนื่องนะครับผมรอการดำเนินการเพราะว่า ช่วงนี้งานก็เยอะนะครับงานหลายหน้าก็ยังไม่ได้ต่อเติมเพิ่มเติมนะครับยัง ให้คืบหน้าต่อจากเดิมเนาะแต่ก็คืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับ สดๆเรียวๆที่วังปู่ปาริจิตนะมาดูบรรยากาศที่ บ้านพักบ้างเนาะ มีรถสัญจรตลอดทั้งคืนนะเส้นนี้ ก็ฝากนะครับฝากอุดหนุนนะครับสินค้าของบริษัทมนโอมโฮมซัก ตัวทุกผลิตภัณฑ์นะครับผม บรรยากาศสดๆเรียวๆ ประมาณนี้นะครับคลิปนี้คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันนะครับเอ็มอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมมาพูดคุยทักทายกันนะแชร์ความคิดเห็นกันได้ ใต้คลิปเลยนะครับผมใต้คลิปเลยนะครับฝากด้วยนะฝากด้วย ไม่เป็นทางเพจ Facebook นะครับ MU9 หรือว่า YouTube MU9 Channel นะครับสวัสดีครับ